ในกรด ในกรดฟื้นสิ ในกรด
ที่นี่ที่ไหน
ในป่า ไอเสียเตียงให้ลูกน้องเอานายมาทิ้งไว้ที่นี่
และตอนนี้กี่โมงแล้ว
จะทุ่มแล้ว
ฉันต้องรีบไปหาหลวงพ่อพญาไฟ
เดี๋ยว นายจะไปหาพระที่ไหน
ไอเสียเตียงไงเผื่อพระอยู่ที่มัน
ถ้าพระอยู่ที่เสียเตียงจริง พวกมันคงไม่ให้เสือหานมาจับหลวงพ่อกับลุงกำนันไปหรอก และถ้านายไปหาไอ้เสียเตียงตอนนี้ นายก็มีแต่จะโดนทำร้ายเปล่าๆ
แล้วฉันต้องทำไงวะ ฉันไม่รู้จะไปตามหาพระที่ไหนแล้ว ถ้าฉันไม่ได้พระไปให้พวกมัน มันต้องฆ่าพ่อฉัน กับหลวงพ่อแน่ๆ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ
ฉันรู้ว่าพระอยู่ที่ไหน ฉันจะเป็นคนพานายไปเอาพระเอง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ